สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่เยอรมันแล้วนะครับ เมืองแฟรงก์เฟิร์ต ตอนนี้ได้มีพี่สาวใจดีนะครับ พี่แอฟมาเป็นไกด์ให้เราในวันนี้นะครับ ดู นักท่องเที่ยวในวันนี้นะครับ
มิลก้า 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 มิลก้าเป็นช็อกโกแลตของเยอรมัน
ครับ ได้ช็อกโกแลตทานฟรีด้วยนะครับ ช็อกโกแลตของเยอรมัน พี่แอฟเอามาฝากนะครับ เยอะมากๆ หลากหลายยี่ห้อนะครับ วันนี้ ดูนะครับ เมื่อกี้นี้ลืมโทรศัพท์ไว้ที่เกรดนะครับ นี่ครับ ต่อไปนะครับ รถบัสเราใหญ่มากๆครับ รถบัส VIP เนี่ย อันนี้คณะครูใจแตกนะครับ ครับ มาคองอยู่ข้างหลังเลยนะครับ
แมสอ่ะ เออไม่ใส่กันแล้ว ไม่ใส่ปั๊บ
โอเคครับ คลิปแรกไว้ที่นี่ก่อนนะครับ
แล้วก็จะมีพวกพอลันเนอร์ แล้วเขาก็จะมีเบียร์ดำ แล้วคนที่นี่เขาก็จะกินเบียร์ผสมโค้ก กินเบียร์ผสม ถ้าเป็นผู้หญิงก็อาจจะหวานๆหน่อย กินเบียร์ผสมสไปซ์ มีเบียร์สำหรับเด็กที่ไม่มีแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ มีเบียร์เด็กด้วยที่นี่ แล้วก็พวกแชมเปญที่นี่ถูกมาก วอดก้าถูกมาก เอาของทิ้งให้หมดเหล้าพวกนี้กลับไปคนละขวด <laughs> เดี๋ยววันนี้ถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้ไปซูเปอร์มาร์เก็ตอะค่ะ จะซื้อแชมเปญแบบมีแอลกอฮอล์กับไม่มีแอลกอฮอล์มาให้ชิม นะอร่อยมาก ถ้าใครกินแอลกอฮอล์ ก็น่าจะชอบนะที่เมืองไทยขวดเป็นพันเลยที่นี่ขวดละ เท่าไหร่อ่ะ100 กว่าบาทเองค่ะจ้าวอดก้าก็อยู่ที่หลักดีๆเลยก็อยู่ที่ประมาณ10 ยูโร300 กว่าบาทเองค่ะวอดก้าขวด เอาง่ายๆเหล้าเบียร์ถูกกว่าน้ำ
เราจะพากลับ
งั้นต้องกินน้ำเบียร์แล้วเพราะน้ำแพง
แนะนำว่าคนละขวดก็พอค่ะอันตรายไม่เกินสองพิพิธภัณฑ์ กับพวก มันเป็นวันครอบครัวค่ะมันเป็นวันครอบครัวทุกอย่างปิดก็ต้องตุน เปิดแค่ร้านอาหารโอเคร้านอาหารเปิดแล้วก็ พิพิธภัณฑ์เปิดแค่นั้นเองนอกนั้นซูเปอร์มาร์เก็ตปิดหมดไม่มีอะไรเลย ทีนี้ สิ่งหนึ่งที่ต้องระวังเวลาที่เราเดินถนนบนเยอรมันนะคะ
มึงอะทำตัวเหมือน
คน ฮัลโหลคนที่ใหญ่ที่สุดในบนถนนเนี่ยส่วนมากจะเป็นคนเดินแต่ถ้าคนเดินเดินผิดที่ เหมือนเมื่อกี้ที่เราเห็นนะคะที่ไม่รู้ใครลากกระเป๋ามาแล้วรถเมล์เบียดอ่ะ เห็นไหม เห็นไหมว่ารถเมล์เขาไม่หลบเราเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าเราเดินอยู่บนถนนที่รถวิ่ง ไม่ได้เดินบนทางเท้า
ตอนนี้นะครับเรากำลังจะมาข้ามถนนครั้งแรกนะครับ กำลังตื่นเต้นกันนะครับ เพราะว่าเราอยู่ในย่านเมืองเก่านะฮะอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นย่านเมืองใหม่ นะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะ เที่ยวกันทั่วเลยนะครับวันนี้ ก่อนที่จะเดินทางเราก็ต้อง ได้รับความรู้จาก พี่แอฟก่อนนะครับ ว่ามีกฎหมายหลากหลายอย่างที่แตกต่างจากบ้านเรานะฮะ อากาศตอนนี้นะครับ 20 องศา กำลังดีเลยนะครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ
มีเด็กเดี๋ยวเขาจะมีหมาด้วยเขาจะมีหมาเป็นไอ้นี่เขาข้างในเมืองอ่ะ
เดี๋ยวมาเอา ไปด้วยค่ะ
อย่าถ่ายอย่าถ่ายค่ะอย่าถ่ายอย่าถ่ายนะ
เปล่าเขาถ่ายรูปปั้น
อะไรนะ สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับด้วยความเชื่อของชาวเยอรมันนะครับ ถ้าใครได้ลูบก้นเด็กก็เราจะได้กลับมาเยอรมันอีกครั้งหนึ่งวันนี้ก็ลูบให้เป็นมงคล นะครับ เพื่อเราจะได้กลับมาเที่ยวอีกครั้งหนึ่งนะครับผม
ได้กระโปรง
เอ๊ะยืนตรงกลางก็ได้ที่จะถ่ายเก็บ
โอเคได้ ขอตรงนี้รวมกรุ๊ปหนึ่งรูปค่ะ เป็นที่ระลึกของเยอรมัน
ไปไหนแล้ว
ไม่ เหนื่อยหนูจะพักบ้างดิ อยู่นั่นแหละ
เขาเรียกว่า Flohmarkt ค่ะ เขาจะมีแล้วแต่จัดบางทีก็จะเป็นเดือนละครั้งหรือว่าสัปดาห์ละครั้งก็แล้วแต่พื้นที่เขาจะประกาศอยู่ในหนังสือพิมพ์
เดือนละครั้ง
เยอรมันพวกกระดาษอะ เอกสารที่เป็นกระดาษอะคือสิ่งที่สำคัญที่สุด เขาจะมี weekly เขาจะมีหนังสือพิมพ์ประจำหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นประจำสัปดาห์แจกทุกวันพุธว่า อาทิตย์เนี้ย ที่มันทุกอย่างมันปิดหมดอะครอบครัวจะทำอะไรได้บ้าง และมีกิจกรรมอะไรที่ผ่านมาบ้าง
ครับ
เขาก็จะมีประกาศอยู่ในนั้น
อ๋อ
หางานอยู่ในนั้น ใครเกิดใครตายก็ต้องแต่งงานก็ต้องไปแจ้งอยู่ในนั้น
อันนี้คือทางรถจักรยานนะครับ
นี่ตรงนี้ทางรถราง
ถ้าใครเดินก็ จะผิดกฎหมายนะครับ 25 ยูโรนะครับ
25 ยูโรนะคะ อันไหน
ทางจักรยานก็จะเสีย 25 ยูโรนะครับ อันนี้คือทางรถรางนะครับ ก็จะยิ่งกว่าทางจักรยานอีก ทุกๆอย่างเป็นกฎหมายหมดนะครับ
นี่เนี่ยมุมอย่างเงี้ยสวยถ่ายรูป
เอิงเอยยืนตรงนี้ลูกรถมาพอดีเลยสวย หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม เฮ้ย
รถไฟก็หุ่นดีอ่ะ หอมอ่ะ
อากาศดีมากนะครับตอนนี้
เปล่า นึกว่าถ่ายได้เปล่าจ้ะแล้วแต่ใครจะถ่ายให้
ตัวดอกไม้มันจะแข็งตายหมดเลย
อะไรนะฮะ
วันหน้าหนาวดอกไม้มันจะแข็งตาย
พี่แอมรถรางมันมีทั้งคืนไหม
เป็นอย่างวิ่งตลอด ถ้าเป็นอย่างบ้านพี่ยังเงียบเงียบ
เพื่ออะไรคะ อ๋อเป็นล้างเพื่อตอนคืนไงตอนคืนเนี่ย เราก็ให้เด็กนอนไปเด็กนอนไปนะเดี๋ยวพี่เอาพามาตรงนี้
จริงๆอะถ้าแบบถ้าแบบผู้ใหญ่
ดึงได้เลยอ่ะ พี่เมื่อกี้พี่สายบอลเลยนะบ้านพี่แอฟอยู่ใกล้
ไม่ได้ดูบอลแต่ว่า
ได้ยิน
แต่ตุ๊กตานี่เป็นของอังกฤษนะ original ไม่ใช่ของ
ยังไงก็ไม่พร้อมหรอกเพราะว่า
ตุ๊กตาตัวนี้
เลย
แล้วไอ้ตรงปากมันจะงับเขาเอาไว้งับ
พี่เขาไปดูตุ๊กตา
ไว้แกะ
โบนัส
เออโบนัส
มันเป็นเซตเลยอ่ะ
แต่ถ้ามันขายไม่ได้เราจะดีดออกมา
ถ้าขายไม่ได้มันจะดีดออกมา
มันก็จะดีดออกมาอย่างนี้แสดงว่าทิ้งได้เลยค่ะ
ถ้าขายได้คือใส่เข้าไปแล้วเงินมันก็จะออกมาใช่ไหมคะ
มันก็จะ ขึ้นที่จอว่าแบบ
นี่คือขายขวดบ้านเขาอ่ะ
ระวังนะขายไม่ใช้